คืนสยองแห่งบ้านทุ่งร้าง ในหมู่บ้านทุ่งร้างมีบ้านหลังหนึ่งที่ชาวบ้านเรียกว่า บ้านทุ่งร้าง บ้านนี้ถูกทิ้งร้างมาหลายสิบปีและไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ มีเรื่องเล่าว่า เจ้าของบ้านเดิมคือคอระอบครัวเศรษฐีที่หายตัวไปอย่างลึกลับ ทุกคืนวันเพ็ญจะมีเสียงกรีดร้องและเสียงแปลกๆออกมาจากบ้านนั้น ชาวบ้านต่างเชื่อว่าบ้านนี้มีวิญญาณที่โกรธแค้นและต้องการแก้แค้น อนาวิน ชายหนุ่มที่เพิ่งย้ายมาอยู่ที่หมู่บ้านนี้ ไม่เชื่อในเรื่องผี เขาได้ยินเรื่องเล่าจากชาวบ้านและตัดสินใจพิสูจน์ความจริง ในคืนวันเพ็ญ อนาวินเตรียมอุปกรณ์เช่นไฟฉาย กล้องถ่ายรูป และเครื่องบันทึกเสียง เขาเดินเข้าไปในบ้านทุ่งร้างด้วยความกล้าหาญ เมื่อเข้าไปในบ้าน เขารู้สึกถึงบรรยากาศที่หนาวเย็นและเงียบสงัด บ้านนี้ถูกทิ้งร้างมานานจนมีฝุ่นเกาะหนาและเถาวัลย์ขึ้นปกคลุม เขาเริ่มสำรวจห้องต่างๆ และพบว่าบ้านนี้ยังคงมีข้าวของเครื่องใช้ที่ถูกทิ้งไว้เหมือนเจ้าของบ้านจะกลับมาได้ทุกเมื่อ ขณะที่อนาวินกำลังสำรวจห้องนอนใหญ่ เขาได้ยินเสียงกระซิบเรียกชื่อเขา เขาหันไปมองและเห็นเงาดำที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วเงานั้นผ่านไปทางบันไดขึ้นไปชั้นบน อนาวินตัดสินใจตามไปและพบกับห้องใต้หลังคาที่ถูกล็อกไว้ เขาพยายามเปิดประตูและเมื่อประตูเปิด เขาพบกับห้องที่เต็มไปด้วยตุ๊กตาเก่าและรูปถ่ายของครอบครัว อนาวินเริ่มรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่กระจายรอบตัว และทันใดนั้น เขาเห็นภาพของหญิงสาวที่มีใบหน้าเศร้าสร้อยในกระจก หญิงสาวนั้นเป็นวิญญาณของนางสาวปราณีเธอเล่าว่าเธอและครอบครัวถูกฆ่าโดยคนรับใช้ที่ทรยศเพราะต้องการชิงทรัพย์สิน วิญญาณของเธอถูกขังอยู่ในบ้านนี้และไม่สามารถไปไหนได้จนกว่าความจริงจะถูกเปิดเผย อนาวินรู้สึกสงสารและต้องการช่วยนางสาวปราณี เขาเริ่มค้นหาหลักฐานในบ้านและพบกับบันทึกของคนรับใช้ที่ยอมรับว่าตนเป็นคนฆ่าครอบครัวนี้ แต่ก่อนที่จะนำหลักฐานออกมา เงาดำของคนรับใช้กลับปรากฏตัวขึ้นและพยายามขัดขวางเขา การต่อสู้ระหว่างอนาวินและเงาดำเป็นไปอย่างดุเดือด อนาวินต้องใช้ทั้งความกล้าหาญและไหวพริบในการต่อสู้กับวิญญาณที่โกรธแค้น ในที่สุดเขาสามารถทำลายเงาดำและนำหลักฐานออกมาได้ เมื่อความจริงถูกเปิดเผย วิญญาณของนางสาวปราณีและครอบครัวได้รับการปลดปล่อย บ้านทุ่งร้างกลับมาสงบอีกครั้ง อนาวินได้รับการยกย่องจากชาวบ้านและกลายเป็นคนที่พวกเขาเคารพนับถือ แต่เขาก็รู้ดีว่าความลึกลับและน่ากลัวในโลกนี้ยังคงมีอยู่และเขาพร้อมที่จะเผชิญหน้าและไขความลับเหล่านั้นต่อไป